สวัสดีครับ วันนี้ พี่โตจากช่อง Alto Kids นะครับ จะมาแกะน้ำตาล Squid Game นะครับ
อันนี้ <laughs> เหมียวน้อยมาแล้ว อันนี้คือน้ำตาล Squid Game นะคะเรา
รูปวงกลม
ใช่รูปวงกลม อันนี้มันเปราะบางมากเลยนะ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้แช่ตู้เย็นคราวที่แล้วเนี่ยน้องเป็นโน้นนะคะพี่อันโต
ภารกิจไม่สำเร็จครับ
ภารกิจไม่สำเร็จเพราะว่า <coughs> เราไปแช่ตู้เย็น เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองแกะให้นะคะ เพราะว่ามันจะแตกก่อนที่เราจะเล่น
ไม่งั้นแตก
เพราะว่าเราเคยลองแล้ว ตอนที่เราซื้อมา มันแตกก่อนใช่ไหมแตกกี่อัน
แตกหมดเลย แตกสองอัน
ไม่ใช่แตกหมดเลย4 อันเลย
สองอัน
เรายังไม่ได้ทำแตก
แตกสองอัน
อ๋อเหรอแตก2
เลย
อันเหรอ
วงกลมไม่ได้แตก
นี่นะแม่จะแกะให้ มันมีหลายรสชาติตามสีเลยเดี๋ยวน้องไปดูอย่าเพิ่งจำนะคะ
อันนี้รสสตรอเบอรี่
อันนี้ เป็นสีชมพูก็เป็นสตรอเบอรี่ อันละ10 บาท
หนูก็
ทีนี้เขาจะให้เข็มมาด้วยนะคะ แต่ว่าพอดีว่าเราทำหายเราก็เลย DIY ด้วยการเอาคลิปหนีบกระดาษ มาทำเป็นเข็มแทนพี่อันโตจะมาแกะให้ดูค่ะทุกคน
เอานี่ไหน
ของหนูอยู่ตู้เย็นค่ะ อยู่ตู้เย็นค่ะ
แม่พาหนูไปหน่อย
โอเคจ้าเดี๋ยวรอดูให้กำลังใจพี่โต้ก่อน แล้วเราก็ค่อย นะเฮ้ยจิ้มลงไปเลยลูก เห็นไหมมันได้ยินเสียงปอแปะปอแปะแล้ว ทะลุไหมทะลุ นั่น คราวที่แล้วไม่สำเร็จเพราะว่าตรงกลางแตกก่อน
ตรงกลางไม่ได้แตกแตกมุม
แตกมุมคราวที่แล้วเป็นรูปสี่เหลี่ยม
เบาะปลอก
ทะลุ เฮ้ยทำมาในเกม <laughs> ทำมาในเกมเลยมันเป็นเทคนิคเหรอ อีน้องเป็นโนกินด้วยไม่ได้แล้วนะ ต้องกินของใครของเราเท่านั้นนะ
แม่พาหนูไปเอาตู้ในตู้เย็นหน่อย
กินด้วยกันไม่ได้แล้วนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราให้กำลังใจพี่โตแล้วเรา
จริงๆมีของยากอยู่ลูกดาว
ค่อย เหลือรูปดาวเหรอ
แม่หนูขอยืมเนียนหน่อย
อันนี้เขาเรียกว่าคลิปหนีบกระดาษที่เรา DIY มาเป็นเข็มจิ้มจิ๊กจุ๊กจุ๊กจุ๊กอย่างเงี้ย อ่ะ
น่าจะได้แล้ว
หนูขอจิ้ม
เดี๋ยวดูพี่โตจิ้มก่อนเดี๋ยวมันจะจิ้มมือหนูนะคะ
ไม่รู้
ต้องทำระวังให้จิ้มมือเหรอ
ไม่
ของหนูอยู่ไหน
แต่ตอนที่ถือมาเปราะบางมาก
ไปเอาของหนูก่อนนะ
ค่ะเปิดรูตูออกไปเลยค่ะ
โอ้โห ดูทุกคนจะออกแล้ว
อือฮะ ระวังมือนะระวังมือนะทำช้าๆไม่ต้องรีบเราไม่ได้จับเวลา
เปิดไม่ได้ อ่ะ
เราไม่ได้จับเวลา อร่อยละสิ
อร่อย
หมดก่อนแน่เลย <laughs> อ่ะลองทิมสิลองทิมสิ ถ้ามันทิมจากด้านหลังได้ไหมอ่ะเพราะว่ามันเห็นรอยแล้ว
ฮะ
แกะจากด้านหลังได้ไหม อันนี้กินเสร็จแล้วก็ต้องแปรงฟันให้สะอาดด้วยนะคะ แปรงฟันให้สะอาด ล้างมือให้สะอาดนะคะทุกคน
เฮ้ยพี่นูมาเล่นของย่างแล้ว
ไม่หรอกน้องเปียโนไปเอาอันที่แตกมั้งเรามีอันที่แตกเหลืออยู่2อัน มันกินได้จริงๆนะทุกคน อันนี้สควิดเกมอันเนี้ย
อันนี้น้ำตาลจริง
หอมมันหอม
หวานด้วย หวานด้วยครับทุกคน
แม่ดูให้หนูหน่อย
วิธีทำง่ายๆนะครับทุกคน
หนูเลยแม่ พ่อเปิดประตูให้หนูเลย
มีน้ำตาลหม้อด้วยนะครับ แล้วก็ผงฟู
อ่ะฮะ อ่ะโอเค เราจะดูพี่โต้แกะ
แม่ได้แล้ว
หนูต้องไปเอาจานมาค่ะ โอ้ได้จานมาด้วยอะค่ะ โอเค อ่ะ
นี่มันแตก
เออมันแกะเลยค่ะ
ให้พ่อ ให้แม่ก่อน
ทุกคน
<laughs> โอเค อ่ะ
ดัดใหม่หน่อย
ให้แม่แกะ
ดัดใหม่
อันนี้ของน้องเปียโนนะคะ เป็นอันที่เราซื้อมาอันแรกที่มันแตกน้องเปียโน
อันที่สอง
ของน้องจะน้องไม่แตกนะ
ว้าว ของน้องเปียโนเป็นเพชรเลยค่ะ
เป็นเพชรเลยใส่ปากเลย
เป็นรูปเพชรเลยค่ะ เยอะแยะ เอาใส่ปากอ้ำเลยค่ะ เดี๋ยวขอแม่ชิมหน่อยนะคะสักอัน
ชิมหน่อย
แล้วก็พี่โต้แกะของพี่โต้ต่อ
อร่อย
โอ้อะไร อะไรอะไรอ่ะ
รสส้มค่ะ
ลองติดคอนะคะหนู
เคี้ยวนะคะ เคี้ยวได้นะ กินคำเล็กๆนะคะ
มันอะไรอ่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยจริง
แล้วพี่โต้แกะได้ไหมเนี่ย ภารกิจจะสำเร็จหรือเปล่า เรามาให้กำลังใจพี่โต้ด้วยนะคะ
ดูดูดู
วงกลม
ดูดูดู
พี่โต้สู้ๆ
ดูดูดูเร็วเร็ว
พี่โต้สู้ๆ มีกำลังใจค่ะ ระหว่างที่พี่โต้แกะน้ำตาลอยู่ ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าพี่โต้จะแกะสำเร็จหรือไม่ หรือว่ามีเทคนิคอะไรดีๆ บอกพี่อันโต้หน่อยค่ะทุกคน
ในเกมมันใช้ไฟแช็ก
คอมเมนต์มาบอกหน่อยเร็ว
เปรี้ยว
เปรี้ยว เป็นรสส้มไงคะ
เป็นเชม
ค่ะ
อันนี้เป็นรสชม
เฮ้ยน้ำตาลกระเด็นกระดอน โอ้โหเอาช้อนไว้เลยเนี่ย
อ้าวนะ
อ้าว น้ำตาลร่วงแล้ว เดี๋ยวมดมา
3 ทุ่ม
ระวังฟันด้วยนะคะ เพราะว่าฟันแท้เพิ่งเกิด ตอนนี้พี่อันโต้เรา6ขวบ กี่เดือน 2 เดือน 3 เดือน
ของน้องพี่โน้ตแตก
2 เดือนกว่า
โป๊ะเลย
แม่ช่วยไหม
แม่ช่วยลองดูสิ ขอแม่ลองดูหน่อย
แต่มันแตก
ฮะ
ไม่ชอบทำแตก
ไม่ นี่ไงก็พลิกกลับด้านหลังเนี่ย ทิ่มด้านหลังได้ไหม
แม่ขอยืมหน่อย
ไม่ได้
มันไม่แหลมเหมือนเข็ม
มันไม่แหลม มันเข็มมันมีอยู่ในแก้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
แม่ขอหน่อย
เทคนิคบอกแล้วมันต้องใช้ไฟแช็ก
มันจะจิ้ม
มันต้องใช้ไฟแช็ก
เราหักเลยได้ไหม หักขอบขอบมันได้ไหม
โอเค
ฮะ
หักขอบขอบเลย
ได้อยู่ว่าระวังแตก กดเกมนี้น้ำตาลแตกกับ ที่เราทำมากดคือน้ำตาลแตก น้ำตาลแตกน้ำตาลแตกภารกิจไม่สำเร็จ
บ้า
มา
คุบ
นี่มา
เหนียว
เดี๋ยว
ใครต้น
เอ้ยแม่แถวนี้มันได้แล้ว
บ้า
มันทะลุยัง
ยังไม่ทะลุ
ใค
มันหนาอยู่นะ
รจะลดผู้คุมยิง
ไม่หนักก็บ้าแล้ว
คอยนี้
หนาเดี๋ยวแม่ไปดูเข็มหน่อย เข็มที่เขาแถมมา มันจะมีเข็มที่เขาแถมมาให้
เอากี่นาที
แถมไม่ได้เหรอ
เอาไปเลย เป็นคลิปยาว
แขนหนูอยู่ไหน
ไม่หนูอ่ะกินเลยมันเป็นเพชรแล้ว
แขนหนูอยู่ไหน แขนน่ะ แขนหนูอยู่ไหน
โต้ ทำไงอย่างนั้น
อาจารย์จะเอาแถว
จะฟันหักหรอก
ไม่มีค่ะหมดแล้วเอาของโต้มา เดี๋ยวแถมส่ง
แตกก่อนนะ
แต่ยายคุณยายปิดประตูไว้ ปิดไว้ค่ะปิดไว้ก่อน
เดี๋ยวรอเข็มก่อนครับ
ทาดาเข็มมาแล้วอันนี้คือเข็มที่เขาแถมมาให้
ไหน
นี่ของหนูอยู่นี่ค่ะ
ไม่
นี่ไง
เดี๋ยวมันปักมือ
ระวังนิ้ว
ไม่ปักมือเอามาเข้ามาก่อน
มันบาดมือได้ไหม
ได้ค่ะมันเป็นเข็มแหลมจริง
เข็มจริง
เอาไปลงก็ต้องระวังนะคะ ทุกคนให้ระวังนะคะ
เฮ้ย หนูทำไมไปทำจิ้มใส่ปากอย่างนั้น
ห้ามเอาจิ้มใส่ปากนะห้ามเอาเข็มใส่ปากนะ ให้หยิบน้ำตาลใส่ปากได้นะคะห้ามเอาเข็มใส่ปากอันตรายเพราะเข็มมันแหลมจริงๆ
ทุกคนดู
<laughs> ในสควิดเกมอ่ะพระเอกเขาเลีย
ทุกคน
แต่ว่าของจริงแล้วมันอันนี้คือเอาออกจากตู้เย็นนานมากแล้วตั้งแต่เช้าเลย
คนอยู่เดียวไม่
ตั้งแต่เช้า
แต่ทำไมตอนถือมาจากตลาดเราซื้อมามันแตกง่ายมากเลย
ได้
ระวังเฮ้ยไม่เอาออกไปเข้าไปขนาดนั้นดิลูก
โต้
อันตรายเลยเข้าคอ ระวังมือระวังมือจิ้มได้ไหมจิ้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 มไม่ต้องขูด จิ้มไปล่องไปล่อง เหมือนเขาทำแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงได้อันเป็นอันเป็นอันได้ ในคลิปในคลิปเกมอ่ะ <coughs> ทำให้แตกแบบบิดออกทีละนิดทีละนิด
เอาเนี่ย เอามาพ่อจะกิน
<coughs> ไหนพ่อแกะหน่อย
พ่อจะกินพ่อจะกิน
<coughs> อันเดียวทำไม
จะบาทนะรัฐ
อันละ10 บาท
สควิตพ่อจะกินสควิตพ่อไม่กินสควิตเอง
แม่ทำคิ้วยึกยึก
ทำคิ้วยึกยึกเลยการลงโทษคนเราเล่นเกมบ้านเราใครแพ้ทำคิ้วยึกยัก
แม่ทำคิ้ว
ยึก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 
ระวังนิ้วนะครับพี่โต้
ก้มมากเลย
ยาย
ตั้งใจมาก
ไม่ใส่ชุดนี้เหรอ
ชุดนอนค่ะ
ได้
ทุกคนมันจะได้ไหมสำเร็จป่ะกัดข้างๆเลย
ชุดนอนชุดต่อไปชุดเดียวกันค่ะ
กินมันไปเลย
มันแข็งมากเลยนะดู
มันแข็งแต่มันเคี้ยวได้อยู่นะแม่ลองกินแล้ว
ไม่
ก่อนที่ลูกจะกินอ่ะ
มันทิ่มยาก
ใช่มันจิ้มยากกินกัดมันเลย กินมันเลยทีละนิด
กินได้ดี
กินได้มันเป็นน้ำตาล
เอา
น้ำตาลจริงค่ะแต่ว่าระวังมดนะคะมดมาเร็วมาก
ออกมาส่วนหนึ่ง
แม่แม่ ยายดูนี่หนูจะกระโดดเองนะ
ค่อยๆบีเลย
ยายจะ
น้ำคุณยายไปใส่ตู้เย็นไว้กันจะไรนะ
อย่าระวังค่ะระวังโดนคุณยายค่ะหนู
หนึ่งสองสาม
หนูระวังโดนแท็บเล็ต
เนี่ย
สี่
ออกมาคือเก่า
ห้าหกเจ็ดแปด
เล็บโค
เก้าสิบ
แบบสภาพ
จะ
โอ้ย
เอาแล้วเหรอ
ระวังไหว
มันห่างแล้ว
เอาที่ห้างก็ถึงที่ไม่ลูกตื่นได้ก็ซื้อให้
ได้ไหม
ลุ้นลุ้น
ใส่รถไปทิ้งวางไว้ทางขยะแล้วก็ซื้อตัวใหม่มาเอา
ไม่เตะ เตะ
กระโดด กระโดดเองหนูเก่งแล้ว
หนาไป
ค่ะ
หนาเนี่ยมันเหนียวมือด้วยเนี่ย
เอาแม่ขี้ข้านเอาไปก็ได้นะเอาไปแช่ตู้เย็นเลยได้ยังไงแม่
เดี๋ยวขอยืม
เจ้า
อันปิดไว้ก็ได้จะเป็นก้อนสลบ
เล็มขอบเล็มขอบ
หนึ่งสองสาม
เอาโดดเหรอคะ
หนูกลุ่มยากหน่อยแหละ
คุณยายจะนอนนะคะ
ระวัง
โอเคไหมคะ
ฟันหักเด้อ
เออระวังฟันนะกลัวฟันจังเลยอ่ะ
โดดทำไมคะ ไม่ปลอกหมอนไหมน้องเห็น
คุณยายลบลบลบ
ดีนะไม่มีเวลาจับ
คุณยายลบลบลบ
ไม่ได้จับเวลา
มันทำไม
จะกระโดด
เราไม่ได้เล่นจับเวลา
เออจ้าจ้าจ้า
เราไปทางนู้น
เอาหลบทางนี้ก็ได้ค่ะไม่เป็นไรเอามันกว้างอยู่ค่ะ
เราไป ทางนู้น
ขูดแบบนั้นไม่กลัวมันมือตำมือ
อ่ะ
หนึ่งสอง
สองอ้าวอ้าวโดดแล้วมีการด้วยเหรอ
จิ้ม
ยิ่งกระโดดมา
นี่ก็แหลม
จิ้มก็ยาก
เลย
ฮะ
จิ้มก็ยากมันหนามันหนามันแข็งมากเลย
เพราะว่ามันหนา มันไม่เหมือนที่เขาทำ
ไอ้ที่มันแตกเนี่ยเนี่ย
ที่เขา ล็อกมา
มันแตกเป็นแบบ
คุณยายคุณยายหลบหลบหลบ
เสี่ยงๆเลยนะ
อารมณ์แล้วค่ะ
หนูจะกระโดด
แตกแบบเป็นคนหลอกแคแหล่ได้ไหมเนี่ย
หนึ่ง
ตัวมันหนา
แต่อันเนี้ย
สอง
ใช่แต่อันเนี้ยคือถ้าเกิดเราจะทำ
ตัวไม่ต้องไปถูมืออย่างนั้น
ว้าเหนียวเหนียว
อย่าหานะคะ
เนี่ยถ้าเกิดว่า เราจิ้มมันก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่
หมาน้อย
เอ้ยหมาน้อยของคุณย
มันไม่เหมือนในงานกาชาด
ใช
าย
อันนั้นเปราะกว่านี้
่
หมาน้อยเหรอคะ
มันเป็นน้ำตาลแบบ
ใช่
น้ำตาลแบบหนืดๆคนละแบบอันนี้มันเป็นน้ำตาล
คนละแบบ
หมาน้อยคุณยาย
คนละแบบ อันเป็นน้ำตาลดัดแปลงมา
คุณยายเอามา
มาเลยค่ะ
บีเอาได้ไหมลูกบีเอาได้ไหม
หนึ่ง
เราจบภารกิจก่อนได้
สอง
กระโดด
ไหมพ่อเสียว
ว้ายมาม่าก็กระโดดด้วยเหรอ
กลัวมืออะ เออได้ไงนั่นไงนี่บีเอาทุกคนเดี๋ยวเพิ่งกินนะต่อแม่กลัวฟันหักเอาบีออกมาก่อน
ไม่ต้องกินก็ได้ลูก
เออ
หนึ่ง
เราแค่
สอง
โอเค
รีวิว
เราทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆ
น้ำบาดมือได้นะลูกแข็งๆนะ
เปราะ
ไหนขอจิ้มจิ้มจิ้มแล้วบีเอาได้ปะ
ตรงนี้มันมีความเปราะ
เออนั่นไง
มันบาดมือได้นะตัว
มันคม
เออ
คม
ส่วนเดียวส่วนเดียว
มันคมนะ
ระวังมือด้วยนะ
ของแข็งๆเนี่ยมันคมนะครับ เราก็ไม่ต้องมากินให้หมด
เราไม่ต้องกินก็ได้ลูก
เราแค่
แค่เราดูรีวิวแล้วก็เล่น
รีวิวเฉยๆครับ
รู้วิธีเฉยๆเนี่ยเราอยากทำเฉยๆว่าภารกิจเราจะสำเร็จไหมเราจิ้มจิ้มจิ้มเหมือนแม่ทำตะกี้ไม่ต้องขูดอะลูกจิ้มจิ้มจิ้มแล้วเราก็บิ
ยังไม่ได้แปรงฟันใช่ไหม
ยังค่ะแปรงละจะเอาไปแปรงใหม่ค่ะ หลังจากเล่นอันนี้แล้วทุกคนต้องไปแปรงฟันแหละ ระวังมือนะ
เอาเขียนแล้วเหรอ
พอเหอะพอเหอะ
น่ะได้แล้วเห็นไหม
โอ้กอไก่แบบนั้นโอ้ลงแบบนั้นเก่งจังนะเขียนกอไก่สิคะ
ไม่ต้องกิน อือหือ โอ้ โอเค
กอ
โอเค เสร็จแล้วภารกิจวงกลมเรา
ไก่อ่านว่า กอ อ่ะเขียน
ไม่ไกล
สำเร็จไหมครับพี่อันโต้
อ่ะกอ
โอ้กว่าจะสำเร็จกว่าจะสำเร็จนี่แม่ลุ้นแล้วลุ้นอีก
อ่านว่า
ปิดคลิปได้เลยครับ
เฮ้ยเก่งเว้ย
ทุกคนเวลาที่ทำอ่ะต้องระวังเพราะว่าไอตัวเข็มตัวเนี้ยมันแหลมแหลมมาก
ว้ายทำไมเก่งจัง
แต่ถ้าเกิดหักแบบพี่อันโต้ตะกี้นะ
ขึ้นฟัน
ถ้าเกิดว่ามันแข็งแข็งอ่ะบางทีไอ้ส่วนแหลมๆอ่ะมันปักมือเราได้เลยนะคะ
ไอ้ไม่ขึ้นพอนะ เก่งมากค่ะ
โอเคเอาวางเข็มลงนะคะสำหรับคลิปนี้
พอเลย
ปิดคลิปเลยครับ
โอ้
ขอฝากไว้
บุยบุย
ขอฝาก กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง Alto Kids ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บุยบุย
ไม่บุย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เราจะ
subscribe ด้วยนะคะ
โอ้โห
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อันโตด้วยนะคะ
เขียนชื่อหนูอ่ะ เปียโน
ใครอยากเล่น Squid Game ตรงนี้ต้องมีผู้ใหญ่ดูแลด้วยนะทุกคน
ค่ะ
แม่
วันนี้ภารกิจสำเร็จแล
ถ่าย้
ว บุยบุย
แม่ถ่ายของหนู
โอเคค่ะ เอาถ่ายของหนูก่อนปิดคลิปอีกเอา นี่ของหนูก็เสร็จแล้วค่ะ บุยบุยนะค
บุยบุย
บ๊ายบาย
ะ